บางครั้งชีวิตก็เหมือนการเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ ฉันตื่นขึ้นมาในร่างเล็กๆ ที่อบอุ่นและเปราะบาง มือเล็กๆของฉันจับขอบผ้าห่มสีฟ้านุ่มนวลที่แม่วางไว้อย่างระมัดระวัง เสียงหอบหายใจแผ่วเบาจากห้องข้างๆ เป็นเสียงของพ่อที่กำลังทำงานอย่างเงียบๆ ที่ผสมผสานกับกลิ่นไม้และเหล็กที่อบอวลในบ้านหลังเล็กนี้ นี่มันคือชีวิตใหม่ของฉันจริง ๆ หรือ เสียงในใจฉันพร่ำบอกให้รู้สึกถึงความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่จากเดิม บางครั้งการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่แค่การลืมอดีต แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไถ่บาป และโอบกอดอนาคตที่รออยู่ ฉันค่อยๆ เปิดตาดูสิ่งรอบตัว แสงแดดอ่อนๆ ผ่านม่านผ้าสีขาวลงมาส่องบนพื้นไม้เย็นฉ่ำ และใบหน้าของฉันที่สะท้อนอยู่ในกระจกข้างเตียง แววตาที่เคยเย็นชาและหนักหน่วง กลับกลายเป็นความสงสัยและอยากรู้ นี่ฉันคือใคร ทำไมความทรงจำเหล่านั้นถึงยังติดอยู่ในใจบอบช้ำ มาเทียส พ่อของฉันก้าวเข้ามาในห้อง พลางยิ้มอย่างอบอุ่น จับมือเล็กของฉันไว้ในมือใหญ่และหยาบกร้านนั้น ตื่นแล้วเหรอลูก วันนี้เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความหวังกันนะ ฉันอยากจะตอบกลับไป แต่คำพูดยังไม่ออกมา ทำไมหัวใจฉันถึงเต้นแรงขนาดนี้ ทั้งที่มันควรจะนิ่งสงบเหมือนก่อน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะใส ๆ ของลูน่าพี่สาวตัวน้อยดังขึ้นจากประตู เอเลียสจ๋า ลูน่ามาเล่นกับหนูนะ ฉันมองเธอด้วยความไม่แน่ใจ พลางอารมณ์ในใจสับสนว่าจะเปิดใจหรือปิดตาย บางครั้งความรักก็มาถึงเมื่อเราไม่คาดคิด เหมือนแสงแรกของวันใหม่ที่สาดส่องผ่านม่านหมอกหนา เธอทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและกลัวในเวลาเดียวกัน แต่แล้วฉันก็ยิ้มตอบกลับไปได้ พลังบางอย่างในใจฉันเริ่มอ่อนโยนขึ้น การได้สัมผัสความรักจากครอบครัวที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนน้ำเย็นเยียบที่หยดลงบนใจที่แห้งผาก วันนี้ฉันจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับชีวิตนี้อย่างแท้จริง แม้จะมีความทรงจำที่หนักหน่วงจากชาติก่อน ชีวิตคือการเดินทางของสองจิตวิญญาณที่ขัดแย้งกัน แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะรักและให้อภัย ความมืดมนก็จะค่อยๆสลายไป ฉันรู้ดีว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น การเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งตัวฉันและคนรอบข้าง เอลลาร่า แม่ของฉันยิ้มอย่างอบอุ่นเข้ามาในห้อง พร้อมกับผ้าห่มและน้ำอุ่น เวลาอาหารเช้าแล้วนะลูก เราต้องเตรียมตัวไปเจอโลกใบนี้ด้วยกัน ฉันลุกขึ้นอย่างลำบาก แต่เต็มไปด้วยความหวัง นี่อาจจะเป็นชีวิตที่ฉันเลือกไม่ได้ แต่ฉันจะเลือกที่จะอยู่ด้วยความรักและเข้มแข็ง และบางครั้งการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่แค่การมีชีวิตอีกครั้ง แต่คือการให้โอกาสตัวเองได้เติบโตอย่างแท้จริง บางครั้ง ความเงียบไม่ใช่แค่การไร้เสียง แต่มันเป็นพื้นที่ในใจที่กว้างใหญ่เกินกว่าคำพูดใดจะบรรยายได้ ฉันนั่งลงข้างหน้าต่างที่เปิดรับลมเย็นๆผ่านเข้ามาเบาๆ แสงแดดยามสาย ทะลุผ่านต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านนอก สร้างลวดลายจางๆ บนพื้นไม้เก่า สายลมพัดปลิวเอารอยทรงจำเก่าที่ยังคลุมเครือและไม่แน่นอนไปพร้อมข้ามไป กับกลิ่นหญ้าแห้งที่อบอวลในสวนหลังบ้าน จู่ๆ ความคิดของฉันก็ย้อนกลับไปยังวันที่ฉันรู้ ว่าอดีตไม่ได้จากฉันไปจริง ๆ แต่กลับฝังลึกเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอน แม้ในวันที่ฉันควรจะได้พักสงบ มือของฉันจับขอบผ้าห่มที่วางอยู่บนตักอย่างแน่น การสัมผัสของผ้าเนื้อนุ่มอย่างที่แม่เลือกอย่างระมัดระวังทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนปลอบโยนในใจ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความสับสนในหัวใจผ่อนคลายลงเลยแม้แต่น้อย นี่ฉันเป็นใครกันแน่ คำถามนั้นดังก้องในใจอย่างไม่หยุดยั้ง ความจริงที่ฉันกำลังเผชิญ มันเหมือนเงามืดที่แทรกซึมในความอบอุ่นที่แม่พยายามให้ ฉันอยากจะเข้าใจ อยากจะกล้ารัก แต่ก็กลัวว่าจะเจ็บปวดมากกว่าเดิม หลังจากที่ดาน้อยของฉันเดินเข้ามาในห้องด้วยรอยยิ้มสดใส ราวกับว่าเธอไม่เคยรู้จักคำว่าความเจ็บปวดมาก่อน เสียงหัวเราะใสๆของลูน่ากระทบใจเหมือนระฆังที่ดังสะท้อนในความมืดของอดีต เอเลียส มาเล่นกับหนูเร็ว เธอเอ่ยอย่างกระตือรือร้น คล้ายกับความหวังเพียงหนึ่งเดียวที่ฉันยังสามารถยึดเหนี่ยว ฉันลุกขึ้นยืน เดินไปหาลูน่าช้าๆ ในใจยังเต็มไปด้วยความสับสน แต่ก็อบอุ่นอย่างแปลกประหลาด ในตอนนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ที่สั่นค้างในกระเป๋ากางเกงเรียกความสนใจของฉันขึ้นมา มันเป็นเบอร์ที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน มือที่ยังสั่นอยู่กดรับสายอย่างลังเล ปลายสายปล่อยเสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสำคัญ เอเลียส เราต้องคุยกัน เรื่องที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงนั้นทำให้ใจฉันขยับ เขย่าทุกความสงบที่พยายามสร้างไว้ มีบางอย่างในคำพูดที่ยังไม่ได้พูดถึง สะกิดให้ฉันรับรู้ว่าแม้จะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ แต่ความจริงบางอย่างยังคงตามติดและรอการเปิดเผย ฉันหันไปมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนเริ่มหล่นลงมาเบาๆ เสียงฝนกระทบใบหลังคาเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นทีละนิด ความเปียกชื้นในอากาศไม่ได้ทำให้โลกสดชื่นขึ้น กลับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บภายในที่ไม่มีใครเห็น บางครั้งการเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะง่าย หรือว่าอดีตจะหายไป เพียงแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านมันด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ทันใดนั้น ฉันนึกถึงใบหน้าอีกคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำไกลๆ คนที่เคยเป็นเงาสำคัญในชีวิตฉัน และอาจจะเป็นกุญแจของความลับทั้งหมด เขาผู้ที่ฉันไม่เคยลืม แม้ว่าเขาจะทำให้หัวใจฉันแตกสลายมากกว่าหนึ่งครั้ง ทำไมถึงปีศาจถึงหัวใจของฉันยังผูกพันกับเขา ทั้งที่ฉันก็เพิ่งได้เรียนรู้ที่จะหายใจใหม่อีกครั้ง ฉันถามตัวเอง พร้อมกับเดินออกจากห้อง ผ่านโถงทางเดินที่แม่กำลังเตรียมอาหารด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แสงไฟในบ้านนวลตา สะท้อนบนรอยยิ้มบางๆของเธอที่พยายามให้กำลังใจโดยไม่พูดถึงอดีตที่เจ็บปวด ในขณะที่ฉันเปิดประตูออกไปยังสวนหลังบ้าน ความทรงจำของวันเก่าๆผุดขึ้นมาอีกครั้ง มีภาพของฉากหลังหาพระอาทิตย์ตกดินที่เราเคยนั่งด้วยกัน เงาร่มเงาของเขายังชัดเจนในสมอง ฉันจำได้ว่าเราเคยพูดถึงอนาคตที่สดใส แต่ก็ถูกหยุดด้วยคำโกหกและการทรยศที่ไม่มีวันลืม วันนั้นใจของฉันแตกสลายและกลับมาที่จุดนี้ ที่ที่ฉันต้องเลือกอีกครั้ง ว่าจะเดินต่อไปด้วยความหวัง หรือจะจมอยู่กับความเจ็บปวด เอเลียส เธอจะเลือกอะไร เสียงฉันถามตัวเองเบาๆ ราวกับเป็นบททดสอบที่ยากที่สุด แสงไฟที่ตกกระทบใบหน้าทำให้เห็นประกายตาที่เต็มไปด้วยความตั้งใจและกลัวปนกัน ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่คือการต่อสู้กับตัวตนในอดีต และการยอมรับชะตากรรมที่โหดร้ายมากกว่าที่เคยคิด และในห้วงเวลาที่ทุกอย่างเหมือนจะหยุดลง เบอร์โทรในมือสั่นอีกรอบ ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย และฉันต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ามันด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าที่เคยเป็น มันคือจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ฉันรู้ว่า การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืม แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนแห่งความเจ็บปวด เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง